สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ H1 2.5 DELUXE ปี สองพันสิบหก นะครับผม คันนี้เป็นตัวท็อปนะมีประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่ และก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมกระจังตั้งนะครับผม นะกระจังตัวนี้จะผลิตในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะครับผม นะฮะ คันนี้เป็นสีดำนะ สีดำเงางามเลยนะครับผม นะกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผมเป็นซี่ตั้งๆแบบนี้นะเนี่ยฮะ เพิ่มความสวยงามและความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม คันนี้เป็นตัว Deluxe Deluxe ก็จะมีเนี่ยครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะก็คือมีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะครับกล้องหน้าซ่อนอยู่ใต้โลโก้ ตรงนี้นะฮะ นะ แล้วก็มี ไฟ daylight ให้อยู่ข้างล่างตรงกันชนด้านหน้านะครับผม นะ โคมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมหลอดไส้ฮาโลเจนนะ ส่องสว่างไกลในยามค่ำคืนนะครับผม ให้แสงสีเหลืองนวลนะฮะ นี่ครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในการขับขี่นะ ที่กระจกมองข้างก็จะมีกล้อง ซ่อนอยู่ข้างใต้แบบนี้นะครับผม แม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะลายเดิมโรงงานนะครับผม เป็นสีบรอนซ์เงิน hyper นะฮะจะเป็นสีบรอนซ์เงาๆแบบนี้นะเนี่ยครับตรงรุ่นนะฮะ ยางดีดอกเต็มนะครับผมนี่ฮะดอกแน่นๆหนาๆเลยใช้ได้อีกนานนะครับผม นะ ส่วนมือจับตรงนี้เจ้าของเก่าเขาก็ได้แต่งเป็น ครอบโครเมียมมาให้นะฮะนี่ครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะ ฟิล์มเป็นลามิน่าเขียวทั้งคันนะฮะนี่ครับ เป็นแบบใสนะฮะ นี่ครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะเนี่ยมันตัดกับสีดำมากๆเลยนะฮะ โฉมนี้ก็จะเป็นนี่ฮะดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วนะ ครับผม กระจกมองเอ่อไม่ใช่กล้องมองหลังนะครับผมซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมตรงนี้นะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์คำว่า Deluxe นะฮะนี่ครับ ไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์หลังด้านบนนะครับผม นะเวลาเบรกนี่เห็นแต่ไกลแน่นอนนะครับผม นะฮะโดยรวมนี่ พร้อมส่งมอบนะสวยงามมากๆเลยนะฮะภายนอก นี่ครับ เดิมๆแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ นี่ครับ โอเคภายนอกแค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมนี่กุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นเหมือนทุกคลิปนะฮะแวะห้องเครื่องนิดนึงนะ ดูความสะอาดของห้องเครื่องนะครับผม นะนี่เพิ่งเข้าเลยนะรถนี่ครับ ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดๆเลยนะฮะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะ นี่ครับ ให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผม นะ ห้องเครื่องแห้งๆสะอาดๆเลยนะครับ นะ รหัสเครื่องตัวนี้ก็ เอ สอง ครับผม นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าเพิ่มเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์เข้าไปนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลที่แรงแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับผม มาดูในส่วนของ body กันบ้างนะครับผม นี่ครับ น็อตเดิมนะเนี่ยน็อตแก้มเดิมไม่มีการถอดการไขน็อตฝากระโปรงนะครับผม นี่ฮะ น็อตฝากระโปรงเดิมนะเนี่ยฮะ แต่น็อตด้านหน้านี่อาจจะมีลอกล่อนบ้างแต่ไม่ได้เกิดจากการไขนะฮะเกิดจากการเอ่อสีที่มันหลุดออกไปนะครับตามกาลเวลานะ แต่ดูน็อตตัวที่สองเนี่ยฮะเนี่ยไม่มีการถอดนะเนี่ยครับให้ดูทุกซอกเลยฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมแผ่นกันความร้อนนะฮะ เนี่ยดูได้ทุกจุดนะฮะ เนี่ยฮะ น็อตทั้งซ้ายทั้งขวาฝาโปรงเหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะ ที่มันถลอกเพราะว่าสีมันหลุดร่อนตามกาลเวลานะไม่มีการไม่มีรอยถอดรอยไขนะฮะ นะ แก้มเดิมๆนะ น็อตก็ไม่มีการถอดเหมือนกันนะครับผม โอเคภายนอกเท่านี้ก็เอ่อ ห้องเครื่องเท่านี้ก่อนนะ สำหรับภายในนะครับผมตัวท็อปนี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังมาจากโรงงานหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผม ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับผมแผงประตูสะอาดสะอาดเลยนะฮะไม่มี ร่องรอยการถลอกเลยนะนี่ครับ มาพร้อม หนังเย็บย่นนะฮะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะฮะแล้วก็มีลายไม้เพิ่มเข้ามานะนี่ครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าซ้ายขวามาครบนะครับผม นะตัวนี้เป็น ปุ่มเปิด ประตูสไลด์ ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับผมถ้าเป็นรุ่น Deluxe จะมีตรงนี้ให้นะฮะเปิดจากในตัวรถก็ได้นะฮะหรือเปิดจากประตูก็ได้นะครับผมกุญแจสองชุดจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมหุ้มหนังอยู่ในสภาพ สวยเลยนะฮะไม่มีรอยถลอกนะ ด้านซ้ายนี่ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับผมด้านขวาก็จะมีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็ระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นะฮะ สภาพเบาะด้านคนขับก็อยู่ในสภาพดีนะไม่มีการไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะ นี่ฮะเบาะหนังเดิมๆเลยนะหัวหมอนรุ่นนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นะครับผมรองรับต้นคอนะฮะ ในส่วนของหน้าจอนะครับผมนี่ฮะหน้าจอก็จะเป็นเอ่อมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะนี่ครับ อ่าอันนี้ใช้งานได้ปกตินะนี่ครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะภาพอยู่ใน เอ่ออยู่อยู่แบบสมบูรณ์นะฮะใช้งานได้ปกตินะ มีระบบนำทาง Navigator นะครับผม อ่า เดี๋ยวรอเขาทำงานสักครู่นะฮะ อ่าระบบนำทางก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็มีกล้องถอยนะฮะจากโรงงานนะนี่ครับกล้องถอยหลัง นี่ครับผมแต่ที่มันกระเดิดอยู่เพราะว่ากูเปิดฝาท้ายไว้นะ ให้ดูว่าทุก ทุกระบบใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค อ่าแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผมนี่ครับ เกียร์อัตโนมัติใช้งานง่ายนะฮะมีโหมดนี่ครับมีโหมดสปอร์ตให้นะฮะ แล้วก็ต่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดนะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ แล้วก็อ่าเนี่ยฮะ แผงคอนโซลสวยๆเดิมๆเลยนะฮะไม่มีรอยถลอก นี่ฮะสวยงามทั้งทั้งหมดนะฮะ กระจกมองหลังตัวท็อปเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม สำหรับเลขไมล์นะฮะคันนี้เนี่ย วิ่งไปแค่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าเทียบตามจำนวนปีและเลขไมล์นี่ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเขาใช้รักษานะนี่ครับ น้ำมันเครื่องนี่ฮะ เพิ่งเปลี่ยนถ่ายมาเลยนะคะ นะเปลี่ยนถ่ายทีที่แสนสี่หมื่นหกพัน หนึ่งร้อยกว่าโลเนี่ยฮะ ใช้รักษามากๆเลยนะ ประตูไฟฟ้าก็ใช้งานง่ายนะครับผมแค่นี้เอง นี่ฮะ อ่าเห็นไหม มาพร้อมระบบกันหนีบทั้งซ้ายขวานะครับผม นี่ฮะใช้งานได้ปกตินะ เบาะคู่กลางนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสิบเอ็ดที่นั่งนะเบาะคู่กลางนี่หมุนสามร้อยได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ หมุนประชุมงานได้นะสภาพเบาะดีมากนะครับผมนี่ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะเบาะหนังตึงๆเลยนะครับผมนี่ นะครับ ไปดูแถวที่สองและแถวที่สามเอ้ยแถวที่สามแถวที่สี่นะฮะนี่ครับสภาพเบาะก็ นี่ฮะแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะฮะ นะสวยๆตึงๆเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้เบาะแถวสุดท้ายแถวที่สี่นะฮะแทบจะไม่มีคนนั่งจริงๆนะเนี่ยสภาพเบาะสวยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปตัวนี้ตัว Deluxe เนี่ยก็จะมีจอบนให้มาจากโรงงานนะครับผมจอบนเป็นไฟฟ้านะครับผมกดทีเดียวนะไม่ต้องใช้มือช่วยเขานะ นี่ฮะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับผม อ่า เนี่ยหน้าจอก็จะสัมพันธ์กันกับด้านหน้านะครับผมคือด้านหน้าสั่งงานอะไรมาข้างหลังก็จะจะฉายเหมือนเหมือนเหมือนด้านหน้านะครับผมอันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัว เนวี่บ้าง นะครับอ่านี่เนวี่นะฮะ นี่ โอเคใช้งานได้ปกตินะครับผมถ้าเวลาปิดก็ปิดไฟฟ้าแบบนี้นะกดทีเดียวเดี๋ยวเขาปิดเขาเองนะครับผม อ่าเวลาเปิดก็ทีเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายรถนะครับ นะสำหรับด้านท้ายคันนี้ก็ เบาะแถวสุดท้ายก็สะอาดสะอ้านดีนะฮะไม่มีริ้วรอยเปื้อเปื้อนหรือว่าขาดเลยนะฮะนี่ครับ ในส่วนของ body นะครับผม body ก็ body ด้านท้ายนะนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะ นี่ครับ นะน็อตฝากระโปรงท้ายนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะ ไม่มีการถอดการขายไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะครับผม นี่ครับร่องรางน้ำฝนนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ค อยู่ครบถ้วนนะครับผม ภายในเนี่ย ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม ระยะห่างระหว่างเบาะมีมากพอสมควรนะไม่อึดอัดแน่นอนนะ ถ้าไปกันแบบสิบเอ็ดที่นั่งก็นั่งแบบสบายๆได้เลยนะครับผมศีรษะไม่ติดเพดานแน่นอนมีพื้นที่ว่างเยอะ นะครับผมแล้วก็นี่ครับได้หน้าจออยู่ตรงนั้นนะก็ดูกันได้อย่างทั่วถึงทั้งคันนะครับผมสภาพหลังคาเนี่ยฮะไม่มีเปิดเปื้อนเลยนะฮะสะอาดสะอาดเลยนะ สำหรับประตูด้านซ้ายก็เป็น ไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม นี่ฮะเปิดทีเดียว อ่าถ้าจากโรงงานมันก็จะสไลด์ช้าๆนิดนึงนะฮะนี่ครับแบบนี้นะ สภาพเบาะ นะครับผมไม่มีแตกไม่มีขาดเหมือนกันนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผมนี่ฮะ อ่ามาดู นี่ฮะ น็อตประตูไม่เคยมีการถอดการไขนะนี่สีแต้มหัวน็อตโรงงานยังอยู่นะครับผม นะทุกซอกทุกมุมนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมรางประตูอยู่ครบหมดนะเรียงตัวกันสวยงามนะฮะไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนนะครับผมนี่สติกเกอร์กันกระแทกประตูยังอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ น็อตแต่ แต่ละจุดนี่ไม่มีการถอดการไขนะนี่ครับสติกเกอร์ ยังอยู่ครบหมดนะครับผม แผงประตูด้านข้างคนขับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะนี่ฮะสภาพเรียบร้อยดีนะครับผม เบาะคนนั่งด้านข้างคนขับก็นี่ครับหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับผม นี่ฮะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของงานนะนี่ครับ แผ่นเพจประจำรถไม่มีไม่ได้นะฮะต้องอยู่ในสภาพแนบแน่นกับตัวถังแบบนี้นะครับผม หัวหมุดนี่ ไม่มีการถอดออกมาแน่นอนนะฮะหัวหมุดยังขาวๆใสๆอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็คันนี้นี่ก็เพิ่ม พรมกระดุมเข้ารูปมาทั้งคันแล้วนะฮะ นะมูลค่าหลายพันบาทมากนะครับผม มาดูภายใน แบบรวมนะฮะนี่ฮะขึ้นลงสะดวกสบายกว้างขวางนะครับผม นี่ฮะ โอเคภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ H1 2.5 DELUXE ปี สองพันสิบหก คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม สำหรับราคาคันนี้เนี่ย ตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับรับส่วนลดเพิ่มไปเลย สองหมื่น บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือสองนะครับกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ